อ้น สัตว์เลี้ยงประเภทสวยงามน่ารัก ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากเด็กชายปิยชาติเพชรทอง หรือน้องเขต นักเรียนโรงเรียนบ้าน Natee จังหวัดสงขลา โดยน้องเขต แม้จะยังเป็นเด็ก แต่กลับมีความรู้ความชำนาญ ในการดูแลเพาะขยายพันธุ์อ้นเพื่อจำหน่าย โดยอ้นที่น้องเขตเป็นผู้ดูแล แทนนายสานิตเพชรทอง ผู้เป็นพ่อนั้น จากเดิมที่มีเพียงแค่สามคู่ ได้ขยายพันธุ์ออกลูกเป็นจำนวนหลายสิบคู่ พร้อมส่งขายสร้างรายได้อย่างงาม เนื่องจากอ้นแต่ละคู่สามารถขายได้ในราคาสูงถึงคู่ละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท น้องเขตจึงเป็นยุวเกษตรกร ซึ่งมีรายได้ตั้งแต่วัยเยาว์
ลุงไม่ถามแล้วอ่าลุงเล่าเลย
ครับ ตอนแรกมีหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ไปเอาเพิ่มอีกสองคู่นะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเกิดเรื่อยๆเลยครับ ก้นนี่หนึ่งเดือนประมาณสองเดือนครับ จะถ้าเกิดแล้วประมาณสองเดือน ก็ผสมพันธุ์อีกใหม่อีกรอบนึงได้ครับ ให้มันกินอาหารใช่ไหมครับ กินข้าวสวยครับ ผสมกับอาหารหมูนุ่ม แล้วก็เสริมอ้อยกับมันครับ
ภาวะราคายางพาราที่ผันผวน คุณสานิตเพชรทอง พ่อของน้องเขต จึงได้ขอทุนจากการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.เพื่อปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนยาง สิบ ไร่ มาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งการปลูกยางพารา ปลูกส้มโชกุน ปลูกฝรั่งกิมจู และผลไม้อีกหลายชนิด รวมถึงการเลี้ยงอ้น ทำให้มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวอย่างต่อเนื่องรวมถึงแปลงเกษตรผสมผสานได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางจากหลายพื้นที่
ผมก็ไปซื้อต้นพันธุ์โชกุนมาจากเบตง เอามาปลูก ปลูกได้สามปีกว่า ประมาณสามปีครึ่ง ก็ออกผล สามารถทดแทนรายได้ จากที่ว่าสวนยางราคาตกต่ำ ทำให้อาชีพก็ดีขึ้น รายได้ก็ดีขึ้น สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็ไปซื้อต้นพันธุ์ไอ้ฝรั่งกิมจู และฝรั่งไร้เมล็ดมาปลูกเพิ่ม
ข้อมูลทุกอย่างในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ในพื้นที่สองไร่ของนายอับดุลรอมันมาฮามะ ชาวสวนยางในพื้นที่ตำบลบาเระเหนือ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ได้ถูกจดบันทึกไว้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะข้อมูลรายรับรายจ่ายในการทำการเกษตรแต่ละด้าน จะมีการแยกทำบัญชี ทำให้ทราบต้นทุนการผลิตที่แท้จริง ส่วนการเกษตรทุกอย่างทั้งปลูกพืช ปศุสัตว์ และการประมง จะหนุนเสริมซึ่งกันและกัน เช่น ปลูกอ้อย ก็สามารถนำใบมาให้วัวให้แพะกิน มูลวัวสามารถนำไปเลี้ยงแหนแดง ส่วนแหนแดงก็นำไปเป็นอาหารเลี้ยงปลาดุกได้อีกทอดหนึ่ง ทำให้มีรายได้อย่างต่อเนื่องหลายแสนบาทต่อปี ส่งผลให้นายอับดุลเราะห์มันได้รับการคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรชาวสวนยางดีเด่น
คือผมมีวิธีการจดทุกอย่าง ไม่ว่า ขายปลาวันนี้ได้เท่าไหร่ ปลาตายเท่าไหร่ผมจดทุกอย่างเพื่อ จะได้มี ความคิดที่ว่าจะแก้ไขยังไง ถ้าไม่มีการจดบันทึก ทุกอย่างก็ จะ พัฒนาไปข้างหน้าไม่ได้เลย พอมีสมุดบันทึกแล้ว เราจะวิเคราะห์จะแก้ไขยังไงก็ มันง่ายไปเลยครับ
รอยยิ้มอิ่มสุขของคุณลุงสุพัฒน์เตชะโต ในวัย เจ็ดสิบแปด ปี ชาวสวนยางพาราในพื้นที่ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ที่ได้เห็นไม้ป่านานาชนิด ซึ่งปลูกไว้ในแปลงสวนยางเจริญงอกงามเป็นอย่างดี ไม้ป่าหลายต้น มีเส้นรอบวงเกือบ หนึ่ง เมตร และมีความสูงกว่า ยี่สิบ เมตร ซึ่งคุณลุงสุพัฒน์บอกว่าได้ปลูกไม้ป่าไว้ในแปลงสวนยางเนื้อที่ราว แปดสิบ ไร่แล้วกว่า สองพัน ต้น ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มจากไม้ป่าที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ และที่สำคัญช่วยสร้างระบบนิเวศที่ดีในสวนยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อน
สร้างบ้านสร้างเรือนหรือว่าทำอะไรเนี่ยเป็นมรดกของลูกหลานผมเพราะผมสมัยผมเนี่ยผมจะไม่โค่นอยู่แล้วไม่ทำอยู่แล้ว ข้อสามให้โลกอะไรกับโลกเนี่ยครับ ผมว่านะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับต้นไม้ไม่มีร้อนกันทุกคนบ่นร้อนร้อนก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้ว แต่ผมเข้ามาสวนนี่ครับ อากาศจะปรับทันทีแล้วมันไม่ร้อนเหมือนที่บ้านผมครับ มันไม่ร้อนเหมือนกับ ไม่เย็นเหมือนกับอยู่แอร์ครับ มันเย็นที่สดชื่นกว่าครับ ลองดูสิครับถ้าไม่เชื่อ
แปลงปลูกตะไคร้เนื้อที่เกือบ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวให้ผลผลิตส่งขายสร้างรายได้ทุกวัน เป็นหนึ่งในพืชผักนานาชนิด ที่คุณลุงปริญญาบุรีรักษ์ หรือที่รู้จักกันในนามสวนลุงใหญ่ ได้ทำเกษตรการผสมผสานหลากหลายรูปแบบ ในดินเนื้อที่ สี่สิบสาม ไร่ ทั้งการทำสวนยางปลูกตะไคร้ ปลูกไม้ผล และการทำปศุสัตว์ รวมถึงได้ปรับเปลี่ยนสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร คุณลุงใหญ่ถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบที่สามารถผสมผสานการเกษตรหลากชนิดให้มีรายได้ต่อเนื่อง กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรที่สำคัญของจังหวัดสงขลา
ทุกๆคนหลายๆคนเดี๋ยวมาในสวนผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับมาเข้ามาเดี๋ยวผมเนี่ยผมสอนให้ฟรีเลยครับผมไม่คิดค่าเงินใดต่างๆทั้งสิ้นครับและผมอยากให้ลูกหลานมาเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยผมสอนทำปุ๋ยนะครับไม่ใช่ทำตรงนี้นะครับแม้กระทั่งทหารพาคนมาคนมาเลมาเลเซียมาครับเมื่อวันที่ยี่สิบ ห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับ ประเทศมาเลเซียมาเล มาหลายปีก่อนนู้นมาจาก รัฐสารวะมาเลครับมาเลการที่ผมทำปุ๋ยครับ
ระบบน้ำที่ได้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ผักกูดซึ่งปลูกอยู่เต็มพื้นที่สวนยางห้าไร่ คุณลุงสวัสดิ์สังสุมน ชาวสวนยางในพื้นที่ตำบลช้างไห้ตก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี มีความชุ่มชื้นเขียวขจี สามารถเก็บเกี่ยวส่งขายสร้างรายได้ทุกวัน ทั้งนี้กยท.ได้หนุนเสริมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่สวนยางให้กับคุณลุงสวัสดิ์จนสามารถทำการเกษตรผสมผสาน ทั้งการเลี้ยงหมู เลี้ยงปลา และปลูกพืชผัก โดยเฉพาะการปลูกผักกูดในสวนยาง นอกจากมีรายได้เสริมจากผักกูดแล้ว ระบบน้ำที่หล่อเลี้ยงพืชผักยังช่วยทำให้ปริมาณน้ำยางมีเพิ่มมากขึ้นไปด้วย ทุเรียนและผลไม้อีกหลายชนิด ก็เป็นพืชร่วมยางที่ครอบครัวคุณลุงสวัสดิ์ได้ปลูกเสริมไว้ในพื้นที่สวนยางตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กยท.ทำให้ครอบครัวของคุณลุงสวัสดิ์มีรายได้หลากหลายช่องทาง ไม่พึ่งพาเฉพาะผลผลิตจากยางพาราเพียงอย่างเดียว ช่วยสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิต
ยกตัวอย่างผักกูดเก็บไปขายหรือว่าคนสั่งจะเอากี่ร้อยกี่มัดอย่างนี้ วันละร้อยสองร้อยได้ถึงถ้ากรีดยางก็เก็บน้ำยางไปขายวันละห้าหกร้อยได้ แล้วผัก ไอ้นู้นมะพร้าววันละ อันนั้นไม่จำกัดถ้าคนสั่งเยอะก็ต้องได้เยอะ หมากแห้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้ว ทุเรียนก็ได้ อันนั้นได้เป็นรายปี
สนับสนุนขึ้นมาบอกว่าปลูกพืชร่วมยางเพื่อจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น อย่างเช่นเราปลูกผักกูดเราก็จะได้รายได้จากผักกูดแล้ว แทนที่เราจะได้จากยาง เป็นตัวหลักแล้ว เรายังได้ผักกูดเพิ่มมาเป็นรายได้เสริมขึ้นมาค่ะ อย่างเช่นฝนตกเราก็สามารถจะเก็บผักกูดมาขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ เพราะว่าฝนตกเราจะกรีดยางไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ
เกษตรกรชาวสวนยางหลายคนสามารถมีรายได้หลากหลายช่องทาง จากการทำเกษตรผสมผสาน ร่วมกับการทำสวนยางพารา ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บ่งชี้ว่าการหนุนเสริมของการยางแห่งประเทศไทย ทั้งในเรื่องงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ รวมไปถึงการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับชาวสวนยางนั้น ช่วยสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตในระยะยาวขณะเดียวกันเกษตรกรชาวสวนยางหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ก็ได้กลายเป็นปูชนียบุคคลต้นแบบของชาวสวนยาง ซึ่งควรได้รับยกย่องเชิดชู